บุญใหญ่ใจศรัทธาขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพพิธียกช่อฟ้าวิหารองค์หลวงปู่ดำและทอดผ้าป่าสามัคคีกองบุญละ999 บาทและ499 บาทณวัดโคกพิกุลเรียงตำบลคุ้งน้ำวนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีในระหว่างวันที่ 27-29 มิถุนายน 2568 กำหนดการ วันที่ 29 มิถุนายน 2568 เวลา 10:19 น.พิธียกช่อฟ้าวิหารและเวลา 10:49 น.ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกันประธานยกช่อฟ้าและทอดผ้าป่าสามัคคีนายประกิตรัชตะนันทกิจนางประภัยสร้อยแมนนายณัฐรัตน์รัชตะนันทกิจพร้อมด้วยญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านทุกคืนสุดระทึกใจกับภาพยนตร์ศิษย์หลวงปู่ดำ วันที่ 29 มิถุนายนร่วมบุญลุ้นโชคกับนาวาพาโชคลุ้นรางวัลมากมายสุดอลังการหน้าเวทีกับสุดยอดนาตาดนตรีมาตรฐานลิเกไทยชื่อดังพบพระเอกลูกทุ่งดาราวัฒนาอนันต์ทั้งคณะ
เมื่อสิ้นคำพูด หลุดพ้น เรากลายเป็นคน ไร้ค่า
รายได้ทั้งหมดร่วมบุญสร้างเมรุวัดโคกพิกุลเรียง
โหหิวโหหิวโหหิวหาขบวนพระป่ามาจากแดนไกล
ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่โทร 0979624259 หรือร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี 356-0-02525-7 ชื่อบัญชีพระครูสมุปานมณีสอดแสงอย่าลืมอย่าพลาด 27-29 มิถุนายน 2568 นี้ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพพิธียกช่อฟ้าวิหารองค์หลวงปู่ดำและทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดโคกพิกุลเรียงตำบลคุ้งน้ำวนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีร่วมงานนี้แล้วมีชัยเมื่อกลับไปแล้วมีโชค
เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา หยุดเวรกรรม เอาธรรมะยึดเหนี่ยว องค์พระศาสดา